ในกระเป๋าหวายใบเล็กๆที่ผมมาแคมป์ด้วยเนี่ยนะครับ ข้างในเนี่ยผมบรรจุประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรม ของคน Denmark ไว้ข้างในครับ มันเป็นวัฒนธรรมที่มีอายุยืนยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ นั่นก็คือชุด เครื่องครัวถ้วยชาม Madam Bla นะครับ Madam Bla เป็น ถ้วยชามที่เกิดขึ้นใน Denmark ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปีมาแล้ว เพื่อนๆผมชาว Danish ทั้งหลายเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนเด็กๆเกิดมาเนี่ยก็จะเห็น กากาแฟ กระทะหม้อจานชามนะครับ สีฟ้า Madam Bla เนี่ยอยู่ในบ้านทุกบ้านเลย ครับมันเป็นวัฒนธรรมของเขาจริงๆ Madam Bla เนี่ยเป็น เครื่องครัวที่เป็น enamel นะครับมี ลักษณะเด่นก็คือเป็นสีฟ้าครับว่าคำว่า blå หรือก็คือ blue หรือสีฟ้าในภาษา Danish นะครับ enamel ก็คือการใช้เครื่องครัวที่เป็นเหล็กแล้วเคลือบแก้ว enamel ก็คือการเคลือบแก้วทำสี สวยมากนะครับ Madam Bla เนี่ยทำกากาแฟเป็น เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ มีในประวัติศาสตร์มีทั้งหมดถึง สิบเก้า แบบ แตกรูปร่างแตกต่างกันไปขนาดเล็กตั้งแต่ หนึ่ง ถ้วยกาแฟจนถึง ห้าสิบ ถ้วยกาแฟที่เอาไว้เลี้ยงกองทัพได้เลยนะครับ และ Nordisk เองซึ่งเป็นบริษัท Denmark เนี่ยก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของ Madam Bla กลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ทำเป็นเครื่องครัว outdoor ให้เราเอามาใช้กันในแคมป์หรือใช้ในบ้านก็ได้ โดยที่มีเลือก ที่เป็นสัญลักษณ์เลยของ Madam Bla มาทำหลายชิ้นด้วยกัน แน่นอนต้องมีกากาแฟตัวนี้ กากาแฟตัวนี้เนี่ย มีขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับกำลังเหมาะเลยสำหรับกินกันในแคมป์ประมาณ หกเจ็ด คน แปด คนได้ คน Denmark เนี่ยเขายืนยันว่าการทำกาแฟเนี่ย Madam Bla เนี่ยเป็นการทำกาแฟที่อร่อยที่สุดที่จะหาได้นะครับของเขา เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเล่นๆด้วย นะครับ โดยที่กากาแฟเนี่ยเขาเลือกรูปทรงที่เป็นคลาสสิกของ Madam Bla มาไม่ว่าจะเป็นคอนะครับที่เป็นรูป คอ กาเนี่ยที่เป็นทรงคอหงส์นะครับ ด้ามจับที่เป็นรูปครึ่งหัวใจนะครับ half heart นะครับ แล้วก็มันก็จะมีส่วนที่ไว้ดริปกาแฟข้างบนนี้ด้วย เดี๋ยวต้องมาอธิบายกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือกากาแฟขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร แน่นอนประกอบกับกากาแฟก็ต้องมีแก้วกาแฟนะครับ แก้วกาแฟก็จะมี สอง ขนาด จะใบนี้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะครับ เป็นแก้วกาแฟขนาดใหญ่ แล้วก็มีขนาดเล็ก ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรให้เลือกนะครับ ก็สวยงามเลยเป็นสีฟ้านะครับ Madam Bla ขอบสีเข้มแล้วข้างในเนี่ยเป็นสีขาว Sandshell สีเดียวกับเต็นท์ Nordisk นะครับ แก้วแต่ละใบเนี่ยจะมีถุง ผ้า cotton สวยงามมากสองชั้น มาให้ด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ถุงใส่ แน่นอนมันเป็นถุงใส่กันกระแทกแต่มันใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าคืออะไร นอกจากแก้วแล้วนะครับ ก็จะมีจาน จาน enamel ของ Madam Bla นะครับ สี ฟ้า Madam Bla ข้างล่างเป็นสีขาว sand shell เหมือนกัน มีชาม อันนี้เหมาะกับอาหารแบบไทยๆบ้านเราบ้างนะครับ เป็นแกงเป็น น้ำซุปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ชามขนาดกำลังเหมาะเลย สีสวยมากทำ อุปกรณ์ทุกชิ้นของ Madam Bla เนี่ยถ้าคุณได้สัมผัสคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาตั้งใจทำมากเพื่อไม่ให้เสียชื่อ ไม่ให้เสียประวัติศาสตร์ของคน Denmark เคลือบหนามากนะครับ เป็นวัสดุอย่างดีเคลือบหนา เก็บงานเรียบไม่เหมือนกับงาน enamel ที่เราเห็นทั่วไป นอกจาก ถ้วยจานชามแล้วเนี่ย ก็ยังมีอันนี้เขาเรียกว่า saucepan หรือว่าเป็น กระทะทรงสูงหรือหม้อไม่มีฝาปิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ทำกับข้าวต้มน้ำขนาดกำลังเหมาะเลยที่จะพกพามาได้นะครับ สวยงาม อันสุดท้ายนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า measure cup measure cup เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของ Madam Bla แต่ว่าทีม Nordisk เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นบริษัท outdoor เขาก็เลย สร้างสารตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า measure cup เนี่ยเป็นอุปกรณ์ติดตัวของชาว outdoor ที่เราจะพกติดเป้ไปเอาไว้ดื่มกาแฟตักน้ำ แม้กระทั่งตักน้ำอาบในลำห้วยอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ measure cup ตัวนี้ กากาแฟของ Madam Bla เนี่ยเขาตั้งใจคิดตั้งใจทำมากครับ จะเห็นว่ามันมีสองชั้นนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นมาจากโรงงานก็จะมีถุงผ้า ครอบมานะครับ เราสามารถจะใช้ถุงเนี่ยเป็นถุงดริปกาแฟได้ โดยถ้าทำง่ายๆนะครับ ก็อาจจะ นี่เลยนะครับ ใส่กาแฟในนี้แล้วก็เทน้ำใส่ หรือจะต้มชาก็ได้ก็ work เลยนะครับ ใส่ชาในนี้ใส่น้ำท่วมแล้วก็ต้ม ต้มกาแฟนี้ได้เลย หรือถ้าจะต้มข้างบนใส่กาแฟสูตรเต็มสูตรของเขาก็คือใส่ข้างบนนี่ครับ เราก็อาจจะแกะ ถุงผ้านี้ออกนะครับ แล้วก็ ใส่นี้ลงไป ใส่กาแฟข้างบนแล้วก็ดริปน้ำลงข้างบนนะครับ มี item ลับอีกอย่างหนึ่งที่ติดมาตรงนี้นะครับ เป็น แผ่นยางซิลิโคนที่รองอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับถอดออกได้ ถ้าเราใช้ดริปโดยถุงผ้าเนี่ยเราไม่ต้องใช้ยางซิลิโคนอันนี้ ยางซิลิโคนเนี้ยมีไว้สำหรับให้เราใส่ ถ้าเราต้องการใช้กระดาษกรองในการดริปนะครับเราก็เอาถุงผ้านี้ออก เอาใส่ซิลิโคนไว้แล้วก็กระดาษกรองใส่ข้างบน มันก็จะไม่ร่วงลงไปข้างล่างนะครับ อ่าคราวนี้เราถ้าเราจะลองทำดริปกาแฟข้างบนนี้นะครับ เราก็จะใส่กาแฟอ่ามี trick อีกอย่างหนึ่ง แก้วไซส์ใหญ่นะครับ คือตัว สี่ร้อย มิลลิลิตรเนี่ย เราสามารถจะดริปกาแฟโดยตรงลงไปที่แก้วได้เลย ก็ได้ อย่างนี้เขาทำมาพอดีกันหมด แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าถุงผ้านะครับ ถุงผ้าที่ ใส่มากับแก้วเนี่ย บอกแล้วมัน มันมีเหตุผลครับ ที่บอกว่าเป็นสองชั้นเนี่ย เพราะว่าอันเนี้ยก็คือ ถุงที่เราใช้ดริปกาแฟนี่แหละครับ มันก็ได้เป็นถุงสำรองมาด้วย เราซื้อแก้วก็จะได้ถุงดริปกาแฟมาด้วย นะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันก็เป็นถุงผ้าสองชั้นที่เราจะไว้จับเวลาร้อน ได้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกินกันสักนิดหนึ่งครับ เท่านี้เราก็มีกาแฟอร่อยกินแล้วครับ มันอาจจะไม่ใช่กาแฟที่วิจิตรพิสดารอะไรมากนะครับ มันกาแฟง่ายๆทำง่ายๆ แต่ความพิเศษของมันก็คือการที่เราได้ออกมากินท่ามกลางธรรมชาติสวยๆแบบนี้ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แล้วก็ชื่นชมดื่มด่ำไปกับวัฒนธรรมเก่าแก่ของคน Denmark ที่ฝากมาใน Madam Bla ไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่มีแต่เครื่องกาแฟนะครับ มีจานชามทุกอย่างที่เราจะใช้เป็นเครื่องครัวเวลาออกมาแคมป์ได้เลยครบถ้วน มาครับ มาสัมผัสกับ Madam Bla กัน แล้วคุณจะติดใจ นอกจากจะมีสีฟ้าที่เป็นสีคลาสสิกของ Madam Bla เดิมแล้วนะครับ Madam Bla ของ Nordisk เนี่ยก็มีอีกชุดสีหนึ่งด้วยครับ เป็นสีครีม Sandshell ที่ เข้ากับเต็นท์ Nordisk ครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเขียว สวยงามมาก เป็นชุดที่ สวยเลือกยากเลยนะครับ ระหว่างสีฟ้ากับสีครีม ใครชอบอันไหนลองดูนะครับ หรือจะมีทั้งสองสีอย่างผมก็ได้ครับ